สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองวันศุกร์ที่อยู่บริเวณ 1,790 กว่านะ แล้วทุบลงมาเนี่ยต่ำสุดบริเวณ 1,760 กว่าเหรียญเลยเนี่ย ตกลงเนี่ยยังลงต่อไหม เพราะเช้านี้เนี่ยเขาขึ้นมาบริเวณ 1,770 ถ้าขึ้นได้ก็อาจจะขึ้นเลย แต่ถ้าขึ้นไม่ได้จุดนี้เราจะซื้อขึ้นได้ที่ราคาไหนก็เริ่มเลยนะครับ ในวันศุกร์ที่ 15 เนี่ย ตอนช่วง 9:30 นโดยประมาณสมาคมค้าทองประกาศนะครับ ขายออกทองคำแท่ง 965 28,250 ครับ แล้วใช้ราคาปิดนะครับ ตอนช่วงบ่าย 3:30 นโดยประมาณนะครับ 28,150 เท่ากับว่าราคาปรับลงมา 100 บาทนะครับ แล้ววันเสาร์ล่ะ สมาคมประกาศตอน 9 โมงกว่านะครับ ขายออก 28,050 บาท แสดงว่าวันศุกร์เนี่ยในคืนนั้นเนี่ยราคาทองโลกปรับลงมาอีก 100 บาทนะครับ พอรับซื้อคืน 27,950 ครับ ทองรูปพรรณขายออกวันเสาร์นะครับ 28,550 และรับซื้อคืน 27,439 บาท Gold Spot เนี่ยใช้ราคานี้เป็นราคาซื้อขายวันเสาร์นะครับ บางที่นะครับที่ยังมีเปิดนะ 1,768 เหรียญเป็นราคาอ้างอิง เป็นราคาปิดของคืนวันศุกร์พูดง่ายๆนะครับ ค่าเงินบาทพี่ดูนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ย top เลย 33.27 อ่ะ พี่ดูวันเสาร์เลย 33.45 ดูเนี่ย 1,795 นะครับ วันศุกร์อ่ะ เนี่ยวันเสาร์ ถ้าไม่ได้บาทอ่อนช่วยนะ ลึกกว่านี้อีกนะ มันหลุด 28,000 ไปแล้วครับ ถ้าค่าเงินบาทไม่ได้อ่อนมาที่ 33.45 แบบนี้ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ได้ค่าเงินบาทช่วยไว้แท้ๆนะครับ ไปต่อ กองทุน SPDR หรือ Spider Go เนี่ยขายทองออกไป 2.62 ตันน่ะคงทองที่ระดับ 980.1 ตันนะครับ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเนี่ย ขายลูกเดียวเลยลูกพี่ อ๋อเดือนก่อนก็ขายเนี่ยเห็นไหม ราคาเนี่ยปรับลงมาเรื่อยๆนะลดลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกองทุน SPDR คำถามส่วนใหญ่วันหยุดที่ถามก็เข้ามานะตอบได้บางท่านนะครับพี่มันเยอะผมขออภัยจริงๆมันเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากครับ แต่เขาต้องการบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาซื้อขายในกองทุนเนี่ยเขาขายออกเขาลด position ลดจังหวะไหนรู้ไหมฮะลดจังหวะที่ราคาเขาขึ้นไปสูงๆอ่ะเป็นแบบนั้นนะครับหล่นลงมาข้างล่าง ระดับกองทุนเนี่ยพี่ว่ามีนักคณิตศาสตร์อยู่กี่สิบกี่ร้อยคนนะครับ ระดับกองทุนที่ถือทองร่วมพันตันเนี่ยเยอะมากนะ ฉะนั้นพวกนี้เนี่ยฉลาดนะครับบอกก่อนไปต่อ สิ่งที่ก๊อฟอยากจะเรียนพี่ๆในเรื่องนี้คือ พี่จะเห็นว่าหุ้นบวก นี่คือตลาดปกติ ดาวโจนส์บวก S&P บวก NASDAQ บวกเนี่ยบวกเยอะด้วยนะครับ คือถ้าตลาดหุ้นดี ตลาดทองจะไม่ดี มันจะตรงข้ามกัน หลายครั้งที่พี่ๆเห็นคือ เอ้าตลาดหุ้นก็ขึ้น ทองก็ขึ้น มีเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติครับ จะเอามาว่าตลาดหุ้นขึ้นแล้วทองลงเสมอไปมัน อันนี้คือตลาดจริงนะครับ มันเกิดได้ทุกอย่างเลยครับพี่ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอน 20:15 นะครับ ในส่วนของ Industrial Production หรือภาคการผลิตตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.4% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเหลือ 0.3% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทอง ในส่วนของ Capacity เนี่ย Utilization Rate เนี่ยตัวเนี้ยก็เขาให้ความสำคัญกับในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยการผลิตตัวนี้มากกว่า แต่อันนี้ก็บอกไว้ให้ว่าตัวเลขเดิมอยู่ที่ 76.4% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย 76.6% แบบนี้คาดการณ์ลบสิน้องคอม ก็ต้องดูว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวไหน แต่ส่วนมากในตลาดให้ความสำคัญกับภาคการผลิตมากกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องบ้านนะครับ NAHB เนี่ยตัวนี้จะเป็นในเรื่องของระดับชาตินะการสร้างบ้านเนี่ยตัวเนี้ย Housing Market Index เนี่ยตัวดัชนีตลาดบ้านตัวเนี้ยนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 76 คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเหลืออยู่ 75อ้าวอย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับเนี่ยแบบนี้ คืนนี้นะครับ สองทุ่มสิบห้า ถึง 3 ทุ่มน่าจะผันผวนนะครับ นี่คืนวันศุกร์ตัวเนี้ยในส่วนของยอดค้าปลีกหรือ Retail Sale Core Retail Sale เนี่ยส่งผลต่อตลาดมากนะครับ พอเขาออกมาเนี่ยตัวเลขเดิมอยู่ที่ 2.0 ใช่ไหมครับ ออกมาจริงเนี่ย 0.8% อย่างเงี้ย ตัวเลขเดิม 0.9% อย่างเงี้ยครับ ออกมาจริงลดลงเหลือ 0.7% แบบเนี้ย แต่ว่าไอ้ที่เขาดีขึ้นเนี่ยเขาดีขึ้นกว่าที่คาดการณ์พี่เห็นไหมครับ ตัวเลขเนี่ย 0.2% ออกมา 0.7 เรียบร้อยเลยเนี่ยอะไรที่มากกว่าจะส่งผลลบเลยครับ ตลาดรับทราบข่าวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับร่วงเละเลยนะครับ ในส่วนของ Empire State Manufacturing Index เนี่ยเป็นภาคการผลิตจากเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ตัวเนี้ยตัวเลขเดิม 34.3 นะครับ ออกมาจริงเนี่ย 19.8 โอ้โห นี่ขนาดบวกทองนะ คือตัวนี้เขาสำคัญกว่า พอเห็นภาพใช่ไหมครับ คือตัวเลขพวกนี้สำคัญหมดเลย อยู่ที่ตลาดเนี่ย ในตอนนั้นนะ ให้ความสำคัญกับตัวเลขไหน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ก๊อฟก็ไม่รู้นะครับ แต่พอมันเป็นลบเนี่ย ขนาดบวกทั้งคืนยังไม่ขึ้นนะครับ Import Price เนี่ย ตัวเลขเดิมติดลบ 0.3% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นเนี่ย 0.6% เนี่ย ออกมาจริงเนี่ย น้อยกว่าที่คาดการณ์อีกอย่างเงี้ย ขนาดเป็นบวกนะ 0.4 นะครับ ในส่วนของ Sentiment หรือความเชื่อมั่นตัวเนี้ย 72.8 เห็นไหมครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นอ่ะ 73.5 แต่ออกมาจริงเนี่ย 71.4 เท่านั้น ความเชื่อมั่นลดลงนะเขาตัวเนี้ยครับ บวกทองทันที ในส่วนตัวอื่นเนี่ย ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ เพราะตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็กดทั้งตลาดทองไปเรียบร้อยนะครับ หุ้นบวกวิ่งกระจุยนะครับผม ก็สำหรับข่าวอื่นส่วนตัวก็ไม่ได้เจอนะ เพราะเมื่อเช้าอ่านนะ เป็นในเรื่องของ Bitcoin ซะเยอะมากกว่า เพราะตอนนี้ยืน 61,000 ไปแล้วอ่ะเรากลับมาเรื่องทองเราดีกว่านะครับ ไปต่อ ตัวที่มีผลเลยคือตัวนี้ Treasury Yield นะครับ ตัวนี้ หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ 10 ปีนะครับ เขาปรับตัวขึ้น เราก็ลองวัด อันนี้ 100 ข้างบน0ข้างล่างวิ่งขึ้นชนต้านพอดีนะ ตอนนี้เขาชนต้านเนี่ยขึ้นมาถึง 78.6 เนี่ย พักลงมาถึง 61.8 ไม่หลุดพี่เห็นไหมหล่นลงมาเป็นไส้เลย แล้วก็เด้งกลับเลยครับพอเด้งกลับเนี่ย เขาเรียกว่าผลตอบแทนเขาปรับตัวเพิ่มเท่านั้นแหละครับ อันนี้ถ้าเพิ่มแบบนี้ลบต่อ spot ทองนะครับ แบบนี้ ฉะนั้นก็ต้องดูว่าแล้วเขายังขึ้นอีกไหมถ้าขึ้นต่ออีกเนี่ย ก็จะส่งผลลบต่อ spot ทองไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยเขาไม่ผ่านเราพักตัวลงก็จะส่งผลบวกทันที ถ้าซีรีส์อยู่จะส่งผลต่อทองแบบนี้ครับ คราวนี้ก็ตัวแปรที่ น่าจะเห็นในกราฟได้ส่วนใหญ่ นั่นคือ Dollar Index เห็นไหมครับ เขาอ่อนค่าใช่ไหม พอแข็งค่าเท่านั้นแหละครับ นี่ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ลบทองเลย วิธีการวัดชุดนี้เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ Projection ทั้งชุดเราจะเห็นว่าวัดขึ้นแล้วเนี่ยเขาผ่านต้านสำคัญพี่นะขึ้นมาระดับ 94.64 แต่ไม่สามารถฝ่าขึ้นไปได้ พักก็พักแรงมาก เล่นสเทสรับสำคัญ 94.02 เลย ถ้าปรับตัวลงมาถึง 93.59 ได้ จะส่งผลบวก ต่อ spot ทองนะครับ จะวิ่งตรงข้ามกันนะครับ แต่ถ้าเขาเขียวๆเนี่ยน้องกอฟโหอันนี้ต่ำมากเลยเนี่ย พี่ดู RSI เนี่ยภาพเนี่ย หล่นลงมาครึ่งทางเองนะครับ ลองไปดูในเครื่องมือของพี่ก็ได้นะครับ เป็น Dollar Index ราย Day นะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่หลุดเนี่ย แล้วเขาเด้งกลับเนี่ย ตัวนี้มันวิ่งขึ้นเลยนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นเนี่ยส่งผลลบนะครับ บอกก่อน ก็ต้องรอสัญญาณกลับตัวเนี่ยกลับตัว ถ้าไม่กลับก็จะลงไปอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าลงมาเรื่อยๆ ควรจะส่งผลบวกต่อ spot ทองมากกว่า อันนี้ก็ข้ามเลยนะครับ ชุดนี้เป็นค่าเงินบาท ตอนนี้อยู่ที่ 33.41 โอ้โห บาทอ่อนมากเลย เนี่ยไม่หลุด ก็จะ สอนให้ดีกว่า เป็นอย่างนี้นะครับพี่ x เนี่ย จากจุดต่ำนะ วิ่งขึ้น test เนี่ยเอาความยาวชุดนี้นะวิ่งขึ้น ชนเท่าไหร่ 161.8 ครบด้วยเงื่อนไขแล้วนะครับ ชุดนี้ ถ้าโอกาสไม่ผ่านมันสูงกว่าอยู่แล้วครับ แต่ถ้าพักตัวเนี่ย อย่างที่ก๊อฟเรียน พี่ๆแทบทุกคลิปเลยคือ แนวรับสำคัญนะพี่ 32.86 แถวนี้ ถ้าหลุดนะ ถ้า test แล้วไม่หลุดเนี่ย ราคานี้นะ ผมว่าลงเพื่อขึ้น แต่ถ้าเกิด test แล้วหลุดเนี่ยรับสำคัญถัดไป 32.16 อันนี้เป็นการวัดแบบฟิโบนัชชีแบบ projection ฉะนั้นให้ความสำคัญนะครับ ในเมื่อไม่หลุดเดี๋ยวก็เด้งครับ แล้วจะเด้งขึ้นได้เท่าไหร่ล่ะน้องก๊อฟคราวนี้เราก็จะเอาตัว Elliott มาจับดูซิว่าขึ้นครบหรือยัง ตัวนี้นะ ดูนะ x ขึ้นมา 1 นะครับ รู้ได้ไงเป็น 1 ไม่รู้ จนกว่าที่เขาพักเนี่ยไม่หลุด x เนี่ยโอเคใช้ได้ละ ขึ้นต่อ เป็น 3 ก่อนหน้านี้ก็ใส่เป็นเครื่องหมายตัวอักษรเหมือนกันนะครับพี่ เป็น 3 พักเป็น 4 เพราะรู้ได้ไงเป็น 4 ไม่หลุด 1 ก็ชัดแล้ว 4 ขึ้น 5 สูงกว่า 3 พักชุดนี้เนี่ยเร็วๆ แรงๆเนี่ยโอกาสเป็น A มีนะครับ ถ้า A ขึ้น B แสดงว่าถ้า A ขึ้น B ได้นะ แสดงว่ากรอบ 33.56 ถึง 33.78 มีโอกาสจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นได้เท่านี้แล้วพักลง ค่าเงินบาทชุดนี้ขออนุญาตเรียนว่า ส่วนตัวก็มองว่าไม่น่าหลุด 32.16 ไม่น่าหลุด 32 บาทพูดง่ายๆแล้วถ้าเกิดชุดนี้ที่เขาพัก 33.10 เนี่ยน้องก๊อฟแล้วเกิดเขาเบรก 5 ขึ้นไปได้ล่ะ ง่ายเลย ฉะนั้นแนวรับเนี้ยยิ่งไม่ถึงใหญ่เลย ถ้าเบรกเกิน 34 บาทนะครับ แสดงว่า 5 เนี่ยไม่ใช่ 5 ละ 3 เนี่ยเลื่อนขึ้นไปได้เลย นี่จะเป็น 3 พัก 4 ขึ้น 5 โอ้อย่างนั้นบาทอ่อนเกิน เผลอๆมี 34.5 34.7 ขึ้นไปถึงนู่นได้เลยนะครับ ถ้าบาทอ่อนส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่ง ถ้าบาทแข็งค่าส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีการวัด indicator เริ่มปรับตัวขึ้น ก็ต้องดูว่าเนี่ยต้านเนี่ย3356 กับ 78 เนี่ย test แล้วพักไหม ถ้าขึ้นต่อ ถ้าพักจากแถวนี้ชัดเลยเนี่ย อันนี้ B ลง C แล้วชัด แต่ถ้าเบรกไม่ใช่ละเบรก34 บาทแน่นวลนะครับ ไม่ลงได้ไงรวมร้อยเนี่ย test วิ่งพับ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 เนี่ยศูนย์เกือบถึงพื้นเลยนะ เด้งได้นะครับ แต่ถ้าเด้งไม่ได้ถามว่าจะหล่นลงมาอีกได้ไหมได้นะครับ แต่มันพื้นที่การลงมันจะน้อยแล้ว เท่านั้นเอง จบค่าเงินบาทมีผลนะครับต่อทองคำแท่ง คราวนี้มาดูในส่วนทองคำแท่ง ชุดนี้ วัดขึ้นเป็น projection ฟึบความสูงชุดนี้นะครับ วัดหาเป้าแนวต้านทองคำแท่ง 965 28,240 ขึ้นมาโซนเหนือกว่า 240 ถึง 350 ขึ้นมาโซนนี้พี่ดูนะครับ เขาขายตลอดเลย ก็ไม่ได้เก่งนะ แต่ก็จำราคาได้ เพราะก็เห็นทั้งวันนะพี่ ทองคำแท่งเนี่ย เวลาเขาขึ้นโซนเนี้ยยืนไม่ได้พี่ดูเขาพักเลยครับ โอ้โห อย่างนั้นหนีผีเลย ลงซะแรง เช้านี้ต้องดูว่าหลุดไหม 28,000 ตอนนี้อยู่ 28,020 ถ้าหลุดก็ 27,770 อีกแล้ว เนี่ย อีกแล้วเนี่ย คนไม่ได้ซื้อ จะมีโอกาสเจออีกแล้วนะ แต่ถ้าเกิดไม่หลุด 28,000 เดี๋ยวก็เด้งกลับ ทองคำแท่ง 965 มีเท่านี้เลยครับ วันจันทร์ด้วยส่วนใหญ่ตลาดไม่ค่อยวิ่งมากนักหรอกครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ 49 90% ทองคำแท่ง 94 ตัวนะ ให้ความสำคัญกับแนวรับแรกก็เช้านี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ 29,006 บาท หลุดไหม ถ้าหลุดก็ 28,769 นะครับ แล้วถ้าไม่หลุดแล้วน้องก๊อฟอ๋อนี่เลย 29,000 ถ้ายืนได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปถึง 29,256 บาท อยู่ที่หลุดไหมอ่ะ เนี่ยหลุดไหม ถ้าหลุดก็เดี๋ยววิ่งหาแถวนี้เลยนะครับ มีเท่านี้สำหรับทองคำแท่ง เขาเคลื่อนที่แคบ ก๊อฟก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรเยอะ มันเคลื่อนที่แคบอะรับก็ซื้อเนี่ยต้านก็ขายจริงๆมีแค่นั้นจริงๆครับพี่ คนที่เทรดตามเนี้ย คนที่เทรดจริงๆอ่ะผมเข้าใจเลย พี่ๆก็จะเห็นเลยว่ามันก็ test แถวนี้จริงๆแล้วมันก็เด้งจริงๆนะพอเขาไม่ผ่านเขาก็ทุบจริงๆอ่ะมันใช้แค่นี้จริงๆครับ ในส่วนนี้สำหรับพี่ๆที่ลงทุน Gold Future ที่พูดให้คือก๊อฟอ่านๆแล้วเห็นคนถามมาหลายท่าน ที่เทรดปัจจุบันคือ Gold Future Series V ซึ่งหมดอายุสิ้นเดือนนี้นะครับ อีก 2 อาทิตย์จะหมดแล้ว หมดวันพฤหัสที่ 28 นะครับ ตอนนี้ราคาอ๋อยังไม่เปิด ตลาดยังไม่เปิดนะ เป็นราคาของปิดวันศุกร์ 28,080 นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 27,930 อยู่ที่หลุดไหม ถ้าหลุดก็ว่าไม่เกินอ่ะ ผมว่ากรอบแนวรับเนี่ยก็ให้ค่อนข้างกว้างด้วย 27,370 เนี่ยก็ว่าแนวรับ2แนวเนี้ยสำคัญ เพราะว่าเหลืออีก2อาทิตย์ ถ้าลงหลุดตรงเนี้ยก็ได้อยู่อะแต่ไม่น่าเล่นอันนี้แล้วนะครับ แจ้งเอาไว้สำหรับเผื่อใครที่ติดซื้อติดขายอยู่ ถ้าเกิดพี่ติดด้านบนติด short พี่จะทำกำไรเท่าไหร่ก็ขอให้ทราบมีแนวรับรออยู่2แนว แล้วถ้าเช้านี้อยู่ๆเขาเปิดมาเนี่ย ตอนนี้มัน 1,770 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็โอกาสขึ้นไปถึง 28,390 ก็มีนะครับ ถ้าบาทอ่อนนะ ถ้าบาทไม่เอื้อเนี่ย เพราะว่านี่เขาพักอยู่เนี่ยพี่เห็นไหม โอกาสหลุดมีนะครับ ภาพนี้วัดให้ดูเป็น x นะ 1 2 ขึ้น 3 เพราะ 2 ไม่หลุดไม่ overlap x ครับขึ้น 3 พัก 4 4 ไม่ overlap 1 ไม่ต้องท่องนะครับ ฟังเรื่อยๆ เดี๋ยวจะจำได้เองครับ Elliott มันก็ถามว่ายากไหมก็ยาก ถามว่ามันง่ายไหมก็ไม่ง่ายมากแต่เรียนรู้ได้แน่นอนนะครับ 4 ขึ้น 5 เห็นไหม5 สูงกว่า 3 พัก A รู้ได้ไงว่าตอนนี้พัก A ไม่หลุด C เนี่ยถือว่า A ใช้ได้แล้วครับ ขึ้น B ถ้าเกิน 5 เนี่ยไม่ใช่ละแต่อนุมานว่าอันนี้โอกาสจะเป็น B ถ้าหลุด 27,930 ลงมาด้วยโอชัดแล้ว โอกาสหล่นลึกมี แต่ลึกสุดไม่น่าจะเกินนี้ครับ เท่าไหร่เนี่ย 26,460 โอ้ยเป็นไปไม่ได้ เพราะมันอีก 2 อาทิตย์จะจบแล้วนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ 2 แนวรับในกรอบเนี่ยตีไว้ให้สำหรับ Gold Future Series V นะครับ ไปต่ออันนี้อะไรเนี่ย GO GO ก็เหมือน spot เลยนะครับ ลาก 100 ขึ้นไป 0 ดูง่ายๆ หล่นลงมา test รับสำคัญ 1,729 เห็นไหมครับ ทีละ step เลยนะ test 1,729 เด้งปึ๊ด ชน 1,769 ไม่ผ่านพัก 1,748 สะสมพลัง เบรก 1,769 ทีละ step นะครับพี่ เบรก 1769 ปั้ง 1797 เกิน 1,708 1,800 ด้วยซ้ำนะ ยืนไม่ได้ เพราะถ้ายืนได้ต้องไป 1,825 เลย แต่ถ้ายืนไม่ได้พี่ดูก็พักเนี่ย พักเท่าไหร่เนี่ยโซน 50 ชนรับสำคัญตอนนี้ตลาดยังไม่เปิด 1,769 หลุดไหม ถ้าหลุดแถวนี้เลยเด้อ นี่ 1,748 แถวเนี้ย ถ้าหลุดนะครับ ก็หลุดไม่หลุดก็ไม่รู้ตลาดยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ ก็จบแล้วสำหรับ GO ใครชอบ sell ก็ด้านบน ใครชอบซื้อ buy long position อะไรพวกนี้ก็แนวรับจะปลอดภัยกว่า ไม่ต้องเล่นทุกวันหรอกครับ ประสาทพอดีครับ เล่นทุกการขึ้นลงเนี่ย โอ้โห มันเหวี่ยงใส่อารมณ์มากนะครับพี่ทองเนี่ย กลับมา spot gold ชุดนี้วัดแนวรับ 1,721 พี่เห็นใช่ไหมอันนี้เป็น time frame อะไรเนี่ย1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง ลากฟึบ test อ๋อเนี่ยเช้านี้ยังอยู่ 1,770 เนี่ยพี่ครับเบรกไหมเนี่ยตี 5ก็อยู่ประมาณเส้นเนี้ยอุ้ยเขาอยู่ในกรอบนี่กรอบ200 วันเลยอุ้ยอันนี้อันตรายนะเนี่ย 1,770 ถ้ายืนได้นะพี่วิ่ง 1782 เลยนะครับ แต่ว่าพอมีเส้น 200 วันมาทับซ้อนกับฟิโบนัชชีเนี่ย แข็งนะ อันเนี้ยอุ้ย indicator ปรับตัวขึ้นโอ้จะขึ้นได้เลย อันเนี้ยถ้าขึ้นได้ก็ 82 ครับพี่ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ขอให้ทราบเลย อันเนี้ยต้านแล้ว รับ 1,761 ครับ ถ้าหล่นนะครับ แต่จุดที่ไม่ควรจะหลุดเลยสำหรับ spot gold นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงคือ 1,751 ชนยับเลยพี่เห็นไหมอันนี้เป็นการวัดแบบฟิโบนัชชีแบบ retest ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ จบแล้ว 1 ชั่วโมง พอมาดู time frame ที่ยาวขึ้น เอ๊ะตกลงขึ้นได้จริงไหม 100 ข้างบน 0 ข้างล่างวิ่งฟึบ ไม่ผ่านต้านสำคัญเนี่ย โอ้โห ชนพอดีเลยฮะ 1,801 ยืนไม่ได้ ทิ้งพวดพลาด โอ้โห คือลงไม่มีพัก โอ้นี่พักพอดี โอ้ยอันนี้น่ากลัวนะครับพี่ ผมบอกก่อนนะครับ ถ้าลงมีชุดพัก ส่วนมากมักลงต่อ มันลงจริงไม่จริงก็ไม่รู้ไง แต่ส่วนมากมักลงต่อ ดูง่ายๆนี่พี่ดูเด็ทั้งชุดเนี้ย ลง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 เนี่ย มีชุดพัก เคว้งซะแรงเลย พฤติกรรมใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าถ้าเช้านี้ฝ่าได้แล้วน้องก๊อฟเนี่ย เกิดเขาขึ้นผ่าน 70 แล้วเอาก๊อฟให้เนี่ย 77 78 ประมาณเนี้ยครับ ถึงว่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แถวเนี้ย เพราะตรงนี้มันเป็นเส้น 200 วัน ถ้าฝ่าไม่ได้เนี่ยทุบจริงนะ แนวรับ 1,764 และ 1,748 เหรียญนะครับโอ้ indicator ต่ำมากเลยอะถ้าหล่นลงมาแถว 64 ถ้าไม่หลุดก็ ถ้าใครชอบเล่นสั้นก็หาจังหวะซื้อได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าอุ้ยถ้าเกิดมันหลุดแล้วน้องก็เอางั้นไปลองล่างเลยพี่ เพราะเรื่องเข้าซื้อเข้าขายอันนี้บังคับกันไม่ได้ เอาที่ชอบนะครับ เพราะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ อย่างพี่คุยอยู่กับก๊อฟเนี่ยสัก 20 คนเนี้ยเป็นไปไม่ได้คน 20 คนจะคิดเหมือนกัน แล้วถ้าคนทั้งโลกล่ะครับพี่ คนนึงมองขึ้น คนนึงมองลงมันเป็นไม่ได้หมดนะครับ ฉะนั้นจะไม่ทุ่มเถียงกันเรื่องนี้เอาที่ชอบ อันสุดท้าย spot gold ในรายวัน วัด 100 ข้างบน อันนี้ก็ไม่ได้วัดแถวนี้นะ ก็อยากรู้ว่าไอ้ชุดที่ขึ้นเนี่ยขึ้นได้จริงไหม ก็วัดความสูงชุดนี้หล่นลงมาฟึบเด้ง โอ้โห ไม่ผ่าน 1,801 จริงๆผ่าน 61.8 น่าจะขึ้นแล้วนะ แต่มันดันมี 200 วันไงพี่ ฉะนั้นราคาที่เคลื่อนที่พฤติกรรมที่เคลื่อนที่ใต้เส้น 200 วันพี่ดูเอาเองแล้วกันครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดไอเนี่ยไอชุดที่ขึ้นเนี่ยเบรกเกิน 200 วันทำไมไม่ขึ้นเหรอน้องก๊อฟขอให้ทราบนะครับ ชุดที่ขึ้นมาบนนี้เขาเรียกว่า whipsaw ถ้าขึ้นได้ไม่มีปัญหา ถ้าขึ้นแล้วลงเนี่ย whipsaw ชัดเลย คือเป็นการยืนยันว่าไอ้ที่ฉันลงอยู่เนี่ยฉันลงจริงนะมันขึ้นไม่ได้ มันไม่ไปอ่ะดูเดี๋ยวขึ้นสตันเลย ทิ้งนะครับ เคลื่อนที่ใต้เส้น 200 วัน ก็ถึงได้พักลงมาโคมคามแบบนี้ ถูกก็ซื้อครับพี่ แนวรับ 1,764 ครับ รับถัดไปก็ 1,748 ชอบเลขไหน แล้วเกิดมันหลุดแล้วน้องก๊อฟโอ้ยเป็น step เดี๋ยวพูดให้ฟังทุกวันนะจบแล้วเพียงเท่านี้ โอ้ย indicator ปรับตัวลงด้วยนะ ระวังไว้ด้วยครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกห้องนักลงทุนทุกๆท่าน และพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามด้วย ขอโชคดีเป็นของพี่นะครับ สวัสดีครับ